สวัสดีครับท่านผู้ชมพอดีวันนี้มาทำงานที่สวนนะครับ ผมก็ต้องการเปลี่ยนใบเจียร์ทีนี้เกิดปัญหานะครับ ตัวเครื่องเจียร์เนี่ยนะครับผมมาไม่สามารถเอาตัว แหวนล็อกเนี่ยออกได้นะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ มันนานแล้วนะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็รู้สึกว่าเครื่องมือที่เอามาใช้ในวันนี้ก็ ไม่ได้เอาตัวประแจขันล็อกมาด้วยนะครับผม ตัวคีมล็อก ก็ไม่ได้เอามานะครับ ก็มีอยู่แค่นี้ เดี๋ยว จะลองใช้เครื่องมือที่มีอยู่นะครับผม เดี๋ยวลองหาดูก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะลองหาประแจปากตายนะครับ ตัวใหญ่ๆหน่อย โอเคครับผมนี่เจอแล้วครับผมได้แล้วเบอร์เท่าไหร่สิบเก้าตัวนี้ เดี๋ยวจะหาพวกเหล็กแหลมๆอะไรสักอันหนึ่งนั้นมีดอกสว่านอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะลองเอามา วัดใส่ตัว รูแหวนล็อกก่อนนะครับผม อ่า โอเค ตัวนี้ได้แล้วครับผม อ่า ดอกสว่านตัวนี้ได้ เดี๋ยวลองมาแก้ไขกันดูครับ เดี๋ยวก็จะมาล็อกตัว แกนของเครื่องเจียร์ก่อนนะครับผม อ่า ให้มันเข้าล็อกนะครับ แล้วก็เราจะเอาดอกสว่านนี้ใส่แบบนี้ครับ ทีนี้ก็จะเอาประแจนะครับผม อ่า จะเอามาใส่งัดกันแบบนี้นะครับผม นี่ งัดแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องจับประแจตัวนี้ให้แน่นนะครับ เก่งๆมือหน่อยนะครับ แล้วก็ดันนะครับผม ดันไปข้างหน้า นะครับ ลองดู โอเคเลยครับผม ออกแล้ว นะครับ เรา ถือประแจเนี่ยเวลาเรางัดเนี่ย เราต้องเก่งข้อมือหน่อยนะครับผม แล้วก็พยายามกดไปไม่งั้นตัวประแจมันจะลื่นนะครับ ก็ถือว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้โอเคเลยทีเดียวนะครับผม ใครที่เจอปัญหานะครับผมไม่มี ตัวประแจที่ขันแหวนล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เจอแบบนี้ก็ ลองหาอุปกรณ์ที่อยู่หน้างานนะครับผมมาแก้ไขแบบนี้ก็ได้นะครับโดยการใช้ประแจแหวนกับ ตัวดอกสว่านแบบนี้นะครับผม หรือว่าจะเป็นอะไรแหลมๆก็ได้ครับผม มาแก้ ก็งัดดูนะครับผม ก็น่าจะช่วยได้แบบหนึ่งนะครับผม ใครเจอปัญหาก็ลองนำไปแก้ไขได้ครับ โอเค คลิปนี้ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ